ผมชื่อแฟรงค์ฮะ เพื่อนผมสร้างผมมา นี่ฮะ คุณบ่าว ผมอยากถามว่า สร้างผมมาทำไมครับเนี่ย ฮะ
BAAN MOCK UP ทำอะไรบ้างก็คือ ทำทุกอย่าง ที่ ลูกค้าอยากได้ครับ คือ 1 มีมาสคอต ที่เป็นไฟเบอร์ 2 เป็นมาสคอตที่เป็นคนใส่ 3 เป็นงาน sculpture ซึ่งเป็นงานปั้น 4 งาน mechanic หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้
แล้วก็จะเป็นงานโครงสร้างที่ เป็นพวกงานเซตงานอะไรเงี้ยก็มีส่วนของงาน mock up เหมือนกัน
ผมทำตั้งแต่คุยงานกับลูกค้า รับบีฟลูกค้าเสร็จปุ๊บก็มาคิดวิธีการเสร็จปุ๊บก็เอามาคุยกับแชนว่า อะไรต้องเป็นยังไง แล้วทีนี้แชนก็ต้องรับหน้าที่ต่อในการผลิต
หลังจากที่ได้ brief มาแล้วเนี่ยลงรายละเอียดในเรื่องของว่าเอ้ยวัสดุน่าจะเป็นอย่างนี้การทำพิมพ์ไอ้งานนี้มันเหมาะกับการใช้ถอดพิมพ์ลักษณะนี้ค่อนข้างในทางรายละเอียดที่ในเรื่องของการผลิต
แชนจะเป็นในส่วนของงานทำพิมพ์ งานปั้นอะไรด้วย แล้วก็สุดท้ายคือจบที่งานสี ครับผม จบงาน
เอี่ยงวะอย่างนี้ต้องเจอยอดมนุษย์
น่าน sandbox ครับ คือออกแบบเนี่ยคือเขาออกแบบมาให้อยู่แล้ว โจทย์เราก็คือทำไงให้แบบจากรูปวาดทำไงให้มันขึ้นงานได้จริง ก็คือผมก็จะถอดสเกลมาอันนี้ก่อน อันนี้ความสูงมันประมาณ 18 เซน คนปกติมัน 170 เซน ซึ่งผมก็จะถอดสเกลอันนี้ได้ พอปั้นตัวสเกลนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาแบ่ง pattern กระดาษกาวแปะแปะแล้วก็แบ่ง pattern แล้วก็มาตัดเอา pattern เนี่ยไปเข้าใน AI เพื่อที่จะขยายปริ้นเท่าจริง เพื่อที่จะเอางานปริ้นเนี่ยมาปั้นเป็นฟองน้ำคือเราใช้ฟองน้ำเป็นหลักในการทำมาสคอตคนใส่ ปั้นฟองน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาบัตรกีมาทำ texture
รอยแตก
รอยแตก แล้วก็พ่นยาง
การพ่นยางนี้ก็คือทำให้มันแข็งแรงใส่แล้วไม่ขาดง่ายแต่ทีนี้พอ
ครับผม
finish ผิวก็คือใช้สีผสมดินจริงๆแล้วก็ค่อยๆ finish ขึ้นมา
ครั้งแรกที่ใส่ก็คือดูว่าใส่พอดีกับคนที่ใส่ข้างในหรือเปล่าชุดที่ทำมา
เขาติดตรงไหนหรือเปล่ายกแขนได้ไหมขยับติดอะไรนี้เราก็ไปแก้ไขสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาอยากดูก่อนไปถ่ายจริงก็คือคุณเล่นเหมือนกับว่าคุณจะถ่ายจริงได้หรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นงานยาคายาบอกว่าแค่อยากได้แค่หนอน เป็นงานที่ออกแบบเอง เขียน 3D เองทำเองทุกอย่าง จริงๆเขาก็บอกแค่ว่ามันเคี้ยวได้ เคี้ยวข้าวโพดได้เคี้ยวผักได้พูดได้ส่วนอื่นที่เราต้องต่อยอดก็คือมันแสยะปากไหมมันยิ้มมุมปากหรือเปล่าอันเนี้ยถ้าเขาอยากได้เราก็ต้องมาทำให้เขาซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นแค่ภาพเราก็ต้องทำแต่ละภาพให้มันขยับให้เขาเห็นในรูปแบบนั้นก่อนไอ้หนอนเนี่ยทั้งหมดมันผมทำตัวครึ่ง 400,000 ก็คือพอถ่ายเสร็จปุ๊บผมก็ต้องถอด mechanic ออก
ใช่เราจะถอดกลไกถอดอะไรออกเขาก็จะได้ตัวเปล่าๆไป ก็จะไปตั้งโชว์ได้หรือจะไปอะไรได้ แล้วแต่อีเวนท์ที่จะไปต่อของลูกค้า
น่าจะไดโนเสาร์เพราะมันใหญ่
มันใหญ่มี2ตัว
2 ตัว 1 เดือน
ใช่ในระยะเวลา 1เดือนแล้วก็มี
ในการทำ
mechanic มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างโหดสุด ตราบใดที่งานนั้นน่ะมันยังใกล้ผิวคน มันยังต้องสัมผัสกับคน แต่ถ้าเป็นภาพกว้างที่ตัวละครตัวนั้นน่ะไม่ได้สัมผัสกับนักแสดง อันนั้นก็ใช้ CG แต่ถ้าต้อง close up จับร่วมกับนักแสดงเนี่ยงาน mock up ก็ยังจำเป็นอยู่ครับ
โจทย์ได้มาก็คือเขาก็ต้องการเป็นความเป็นมือหุ่นยนต์ ที่มันขยับได้แต่ความยากของงานนี้ก็คือ มันต้องเล่นกับเด็กใช่เด็กทารก
ในเรื่องมันก็คือเหมือนพ่อที่อยู่ต่างประเทศลูกแรกเกิดเนี่ยครับเขาอยากจะสัมผัสลูกเขาเขาก็จะมีถุงมือ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ใน mock up ของเรานี่ก็จะแบบแทนมือของพ่อเด็กที่สัมผัสกับลูกเขาตอนแรกเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับหนังมันเล่าเรื่องประมาณนี้
อันนั้นมันก็คือ installation นั่นแหละแต่มันก็เป็น sculpture ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ไม่มีคนใส่ตั้งนิ่งๆมันก็ต้องเป็น CNC โฟมก่อนแต่ก่อนที่ CNC มันก็ต้องเขียนเป็น 3D ก่อน
ฟัง brief คร่าวๆมาเราก็จะมี reference ที่เราเลือกกับลูกค้าเลือกมาแล้วเราก็จะมาแชร์ จากนั้นก็มา rough sketch ง่ายๆ ให้ตัวเองเข้าใจให้ทีมงานแบบเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เริ่มลงรายละเอียดที่ดูมี character มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลือก พอเป็นที่ถูกใจประมาณหนึ่งแล้ว เราถึงจะเอาสเก็ตนั้นน่ะมาใส่รายละเอียดใส่ detail จนกระทั่งแบบว่าเป็นงานที่ขายจริงกับลูกค้าได้ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้ว เราก็จะได้ run งานที่เป็น mock up 3มิติต่อไป
เพราะถ้า CNC มาแล้วเนี่ย มันจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว CNC โฟมก็คือการใช้คอมพิวเตอร์กัดโฟม เพื่อให้เป็นรูปทรงหลังจากนั้นพอ CNC โฟมเสร็จปุ๊บเราก็เอามาขัดผิวโฟมออกเพื่อที่จะเคลือบทำแข็งโฟมเวลาเราเอาเรซินไปลงนะไม่ให้โฟมมันหดไฟเบอร์ก็คือเอาใยแก้วมาใส่ในเรซินมันก็เลยกลายเป็นไฟเบอร์ จริงๆคือมันต้องโดนแบ่งก่อนพอ CNC มาเราก็ต้องเอามาใส่โครงเหล็กก่อนซึ่งโครงเหล็กเนี่ยเราก็จะซอยสมมุติว่าชิ้นหนึ่ง3 เมตรเราก็ตัดเหล็กเป็น3 เมตร3 เมตรทำจอยอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเคลือบโฟม
ใช่ขัดโบ
ต้องขัดโป๊ผิวอะไรก่อน
มาพ่นสี การพูฟสีสำคัญมาก เพราะว่าบางครั้งผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยมันสีมันต้องเหมือนกับของ product หรือของโลโก้อะไรเขาเนี่ยมันต้องมีการเทียบสีเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ซึ่งจะเทียบสีกัน ในคอมก็ไม่ได้ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้
ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้
ต้องเอาเฉดชาร์ตสีให้เขาเห็นเลยใช่ครับ
ต้องให้เขาเห็น ใช่ครับสำคัญมาก
อุตสาหกรรม mock up หมายถึงว่าทำเพื่อถ่าย คือตอนนี้ที่ผมรู้จักไม่เกิน10 เจ้า
การเล่าเรื่องของหนังโฆษณาบ้านเรามันเปลี่ยนไปครับ
มันเปลี่ยนไปด้วยใช่ครับ
ไอ้คันที่จะมีพ็อปที่เป็น mock up เหมือนสมัยก่อนเยอะๆมันก็ไม่ใช่แล้วมันก็จะเป็นการเล่าเรื่อง
ใช่
ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
เพราะงานโฆษณาส่วนใหญ่มันก็จะออกแนวป๊อปหรือไม่ก็เป็น real เป็นหนังชีวิตไปเลยอะไรประมาณนั้นครับ
เพราะเราเก่งครับ
เพราะเราถูกด้วยครับ
<laughs>
ถูกและดี
ครับถูกใจลูกค้าครับ
ใช่ใช่ครับไม่หนีครับนอกจากงานนั้นยังงานเดียว
<laughs>
จริงๆมันควบคู่ไปด้วยกันครับหนึ่งถ้าคุณจบอย่างอื่นมาแต่คุณก็ต้องปั้นให้เป็น ดูงานให้ออก
หรือถ้าปั้นให้เป็นคุณต้อง
จ้างคนที่มาปั้นให้ได้แต่ผมดีอย่างคือผมเป็นได้หมดปั้นก็ได้
ที่ปั้นเป็น
mechanic ก็ได้ กวาดขยะก็ได้ได้หมดครับ คือจริงๆ skill ไม่ต้องมีอะไรเลยครับเอาแค่ความตั้งใจ
สำคัญที่สุดเลย
เพราะถ้าสำคัญที่สุดก็คือความตั้งใจถ้าคุณมาแล้วคุณตั้งใจทำ คุณเรียนรู้ได้หมดทุกอย่างตั้งแต่งานปั้นแต่คือมันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว
ต่อให้แบบว่าคุณจบปั้นโดยตรงมาแต่พอมาทำงาน mock up เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าปั้นและเสร็จมันต้องแบบว่ามีความใส่ใจด้วยก็คือ
ทำงานเพื่อให้คนอื่นทำต่อได้
ทำต่อได้ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าอยากจะฝากบอกวัยรุ่น
ครับ
ยุคใหม่เลยว่า ต้องคิดเผื่อ กระบวนการภาพรวม มองให้ออกอะครับเพราะส่วนใหญ่ถ้ามาก็คือว่าเขาจะทำแค่ไอ้ส่วนที่เขาถนัดแล้วเขาก็จะพอ